สุดยอดนะครับ ขอชิมก่อนนะครับ
เอาแบบมือๆนี่แหละเอาแบบบ้านๆ
โอ้ยทนไม่ไหวแล้วครับทนไม่ไหวแล้ว
โอ้
มันเตะหัวดังอย่างนี้
โอ้
นี่นะก็จะไม่เฮ็ดคักแท้นี่นะแน่
เป็นยังไงเป็นยังไง ให้เต็มร้อย
โอ้ยให้สักร้อยหนึ่งให้สักร้อยหนึ่งเดี๋ยวฟาดตูดนี่แหละครับ
โอเค เป็นยังไง
ห่อยห่อยยิ่งจะเขาไม่อร่อยเขามักเขามอเลยครับ
ให้ <laughs> มันลวกลิ้นนะ นี่คือวัตถุดิบของเรา ไก่ ใบกะเพรา มีเครื่อง สมุนไพรอีกเยอะแยะ แล้วก็ มี
สารเขียวก็มากันทั้งวง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำเมนูพิเศษ เชฟของเรา เชฟผู้บ่าวไทยบ้านหรือพบทบแห่งบ้านแม่ณภูผาสารบ้านเฮา
แม่นครับ
ไอทุกอย่าง จะเราจะมี สมุนไพรมีไก่เราจะทำไก่กระบัง
ครับ ไก่ลามไก่
ขอพูดแบบภาษาแบบบ้านๆเพราะว่า
ภาษาอีสาน
งานนี้ภาษาอีสานบ้านเฮา คือไอ อันนี้คือหยังนี่
เอาไก่ครับวัตถุดิบ
ไก่ วัตถุดิบ
หลักไก่
เสียหยังมื้อนี่
มัด หลามใส่กระบังไม้ไผ่ แล้วก็มี
อะไรไอ
<coughs> เครื่องปรุงก็
เครื่องปรุง
มีพริกแห้งกระเทียม
เดี๋ยว นี่
ไคร้
ไอ
ใบกะเพราใบยี่หร่า
อันนี้เขาหัวจิงไข่บูแมนบ่
หัวจิงไข่บ้านเรา
อันนี้พริกแห้งบ่
พริกแห้ง แต่เอามักเผ็ดนะก็ใส่หลายๆมีใบกะเพราอันนี้กับผักหอมบ้านเราผักแพรว
อันนี้เอาไปทำเพื่ออย่างนี้
เอาไว้อัดปากกระบอกครับ
บ่ สรุปว่าแซ่บแน่นอนมือเนี่ย
มาตรฐานโลกครับ
บ่
มั่นใจนำเสนอ ต่อไป
อันนี้คือผู้ช่วยกุ๊กตัดขาก่อนใช่ไหมเชฟ
ตัดเล็บออก
ตัดเล็บออก
อย่างมันติดควันใส่
บ่
ไก่เน่า เครื่องใน
เอาเครื่องในเลยเอาอย่างต่อไป เครื่องในเลยมีอย่างต่อ ใส่ตับไตใส่พุงออกมาหมด
อันนี้ทำเพื่อคุณพี่เกษมไก่กำลังไข่ครับ
บ่
เนี่ย
ไม่มันสองตัวหรือตัวเดียวเนี่ย บ่ มาถึงสูตรผสมครับ
มือสกปรกในใจสะอาดนะครับ
อันนี้คุณใส่อะไรเข้าไปบ้างเนี่ย
ก็มีเครื่องแกงที่ตำไว้เมื่อกี้ครับ ตำเครื่องแกงแล้วก็ผสมที่ครกกันเลย
เหรอ
แต่ว่าทางเงินหลายเขา
นวดให้เขาเข้ากัน
ดิจิตอลเขาบ่เอาได้แบบ
ใส่ผงปรุงรสเล็กน้อยแล้วก็
บ่มักเขาบ่มักแบบ
ความเค็มจากเกลือน้ำปลา
ในโทรศัพท์บ่มีปุ่ม เขาต้องเอาแบบปั๊บในโทรศัพท์
แล้วเราจะเอาเตรียมเราเตรียมกระบอกมาแล้วนี่
ครับ
กระบอกก็มีเลยนะครับนี่ครับ
ผักแพรวอารมณ์ดี
ผักแพรวอารมณ์ดี
มีอยู่ที่เดียวนะครับ
หรือว่าผักแพรวนิ่งหน่องหรือนพดลก็ได้วะ เนาะ
ผักแพรวนิ่งนอง
ผักแพรวนิ่งหน่อง เพราะว่า
อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
ตลก
ตลก เนาะ
ต่อไปจะเป็นการชิม
เอาดิบๆนี่เหรอ
ไอ้พี่แอดชิมครับ ชิมสด
ๆก็ต้องคัด
ๆ
โอ้บ่เป็นอย่างดอกไอ้ เฮ็ดแบบบ้านๆเฮ็ดจังใดก็ได้ ขอแต่มันแซ่บ ก็ ถ้าเรียกอีกแบบนึงก็ข้าวหลามไก่นี่ถูกบ่ ว่าเสียงดังปักปากปากแอวลันปัดลันปัดลันปัดอยู่นี่
แอวลั่นยังต้องตาม
<laughs> ว้าแสบคักแสบคักแสบนัวครับมื้อนี้ ผงนัวใส่อยู่บ่นี่ผงนัวนี่
ใส่ครึ่งห่อ
บ่ ว่าคือเครื่องห่อ คือโหดแท้
ใส่หลาย
โอ้กินหน่อยใส่หน่อยพริกมีบ่
หมดแล้ว
เออ ไฟเราก็ได้แค่นี้แหละ ตอนนี้ก็
ตะไคร้บ่อื่นลงใหญ่ไป
เสร็จสิ้นแล้ว ทุกอย่าง
กูนี่ยังปลูกบ่เป็นบ่ขึ้น
ไข่ใบมะกรูดมะนาว
มีความชื้นเล็กน้อย
เชฟมั่นใจ
100%
จักเปอร์เซ็นต์ 100% เต็ม
150
150มั่นใจเกินร้อย
ต้องการที่
ดูครับดู
โอ้โห
ป๊าด
เอาออกมาแล้ว
กลิ่นหอมมาแล้ว
ยกดมมึงดูยกดมมึงดู เอาได้ฮะ ยกดมแบบชื่นใจเบิ่งดู
เป็นยังไง
สุดยอดนะครับขอชิมก่อนนะครับ
เอาแบบมือๆนี่แหละเอาแบบบ้านๆ
โอ้ยทนไม่ไหวแล้วครับทนไม่ไหวแล้ว
โอ้
มันเตะหัวดังเนี่
โอ
ยนี่นะยังไม่เห็นคักแท้นี่นะแน่
้ เป็นยังไงเป็นยังไง ให้เต็มร้อย โอเค
โอ้ยให้สักร้อยหนึ่งให้สักร้อยหนึ่งเดี๋ยวไป
เอาลองดูดิครับ
หอมแต่โอ้ยขอเลือดก่อน เลือดจางครับ เลือดว่าจะกินเลือดมาเจอตูดกินฟาดตูดนี่แหละครับ
เป็นจังไง
พ่ออย่างนี้จะเขาไม่อะไรเขามักเขาหมอเลยครับตอนนี้
ให้ <laughs> มันลวกลิ้นนะ
ไม่ครับครับผม
โอ้เดี๋ยวดูครับ ดูเมนูบ้านเฮาด้วยครับป๊าดปิดแซ่บครับ มาเด้อเด้อมากินน้ำกันเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเด้อครับ